สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการครูที่ปรึกษาและนี่คือห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal พบกับผมแจ็คไรเดอร์เป็นประจำแบบนี้พร้อมกับคุณแม่ขอปรึกษาของเราในวันนี้นะครับคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแต่ว่ามีลูกที่กำลังอยู่ในวัยรุ่นวัยเฟี้ยวเลยถึง2คนด้วยกันครับและ เรื่องราวของวัยรุ่นนี่นะครับที่ทำให้แม่หนักใจและอยากมาคลี่คลายในวันนี้ครับต้อนรับนะฮะแม่ลูกนัดนะครับคุณกฤติยาพรตรีรัตนพันธ์สวัสดีครับแม่ลูกนัดนะฮะออกตัวก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเคยติดตามผลงานแม่ลูกนัดอยู่
สวัสดีค่ะ
นะฮะเป็นแฟนเป็นสมัยก่อนก็ต้องตามกรี๊ดนะฮะ
<laughs>
นะฮะ นะฮะวันนี้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวปรึกษากับโค้ชกบได้เลยนะครับต้อนรับนะฮะโค้ชกบธีรยุทธ์เสือแก้วน้อยสวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ แม่พร้อมนะ20 นาทีนะฮะ
ค่ะพร้อมค่ะ
ปรึกษาได้เต็มที่เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญปรึกษาครับ
ค่ะโค้ชค่ะคือตอนนี้นะคะลูกชายคนโตเนี่ยอายุ19นะคะก็ช่วงที่เขาเรียนออนไลน์เนี่ยค่ะ ขี้เกียจ ไม่ตื่นไม่เช็คชื่อบางทีก็ตื่นเข้าไปเช็คชื่อแล้วก็หลับต่อ
ปิดจอแล้วนอนต่อ
บางทีเปิดไว้ค่ะแต่ตัวเองไม่ได้เรียนแล้วก็ไม่ได้สนใจ
<laughs> ครับ
และทีเนี้ยพอเราพูดมากก็ว่าเราพูดเราบ่นน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยเรา ด้วยความที่แม่เป็นห่วงเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดกับลูกยังไงให้เขาเราไม่กลายเป็นคนแก่ขี้บ่นนะคะ
อืแปลว่าจริงๆคุณแม่เนี่ยตั้งใจจะเป็นแม่ที่ไม่บ่นแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคือความที่เราเลี้ยงลูกเราอยากให้ลูกคุยกับเราเหมือนเพื่อนมีอะไรปรึกษากันบอกกันเล่ากันทุกอย่างเรามีอะไรเราก็จะบอกลูกลูกมีอะไรเราก็อยากให้ลูกบอกเรา แต่ทีเนี้ยพอเราพูดมากก็กลายเป็นว่าโหมีทำไมมีขี้บ่นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยน่ารำคาญอ่ะหนูอะไร คือมันเราก็เลยกลายเป็นว่าเออใช่ถ้าตอนเราเด็กๆเราก็ไม่ชอบเหมือนกันเวลาแม่บ่น เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องพูดยังไงอะค่ะ
อืมแม่ลูกนั้นมีองค์ประกอบครบเลยก็คือความตั้งใจดีที่จะไม่เป็นแม่ขี้บ่นแล้วก็พยายามที่จะทำอย่างนั้นซึ่งทำมาได้ดีมากๆแล้วเนี่ยแต่ทำไมถึงยังบ่นอยู่อะครับถ้าในเมื่อเราเอ้ยเราก็ตั้งใจแล้วว่าเราจะไม่บ่นแต่ทำไมเรายังบ่นเรื่องนี้อยู่มันมีความต่างอะไรเกิดขึ้น
มันไม่บ่นไม่ได้อะค่ะก็คือถึงเวลาเรียน คุณจะต้องเช็คชื่อ ไม่ตื่น เราก็จะต้องแบบเอ้าทำไมไม่ตื่นนะเนี่ยมันกี่โมงกี่ยามแล้วเข้าเช็คชื่อหรือยัง
อืม อืม
ทำไมจะต้องปล่อยเรารู้เวลาเรียนอ่ะทำไมไม่ตั้งใจเรียน
บ่นซะเลย
อันนั้นชีวิตเรามีอยู่แค่เนี้ยแค่เรียนอ่ะ
<laughs> เออ
คุณไม่ได้ทำอะไรเลยทุกอย่างเราทำให้หมดอ่ะคุณทำแค่เนี้ยหน้าที่ของคุณอ่ะคุณทำไม่ได้อ่ะ
เออ
เราก็บ่นความที่ แต่ก็พอบ่นเราก็ คำที่เราได้มาก็คือว่า ขี้บ่นอ่ะมิ
ฟังดูแล้วแม่ลูกนัดช่วยสะท้อนผมหน่อยนะว่ามันใช่หรือเปล่าในสิ่งที่แม่ลูกนัดคิดตะกี้ผมฟังแล้วรู้สึก2ประเด็นประเด็นแรกก็คือแม่ลูกนัดคิดว่าที่มันต้องบ่นเนี่ยเพราะว่าเรื่องเรียนมันก็เป็นหน้าที่ของลูกอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของเขามันเป็นความรับผิดชอบมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอ่ะแล้วถ้าคุณทำสิ่งนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ได้แล้วอ่ะมันคือความรับผิดชอบหลักของชีวิตถูกไหม
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่2ผมสังเกตเห็นความแคร์ในเรื่องของการเรียนของลูก
อือฮึ
ในตัวแม่มากเลย
ค่ะ
จริงหรือเปล่าครับ
ก็
เหมือนแม่ใส่ใจกับการเรียนของลูก
มันต้องเรียนนะคะเพราะว่าเรียนออนไลน์การเรียนออนไลน์ถ้าคุณไม่เข้าห้องเรียนคุณก็จะไม่ได้รู้แต่อย่างถ้าคุณไปนั่งเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมันก็ยังจะเป็นอะไรที่ว่าคุณได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็ต้องเข้าหู
มันต้องนั่งอยู่ตรงนั้น
มันต้องเข้าหูแต่เนี้ยคือเรียนออนไลน์คุณหลับปุ๊บคุณก็ไม่รู้เรื่องแล้วคุณไม่ได้ยินแล้วแล้วคุณจะทำข้อสอบยังไง ชีวิตคุณจะยังไง
ครูก็ไม่รู้เพราะว่ากล้องมันก็ปิดอยู่
ถูกค่ะ
<laughs>
<laughs> ถูกค่ะ เราจะยังไงกับชีวิตของลูกเราดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่ วันสองวันหรือเดือนสองเดือนซึ่งมันเป็นมาเข้าปีที่สองถูกไหมคะ
ครับ
แล้วความรู้ของเด็กอ่ะ เราก็ห่วงตรงนี้ไงคะ
แต่ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องเรียนเรื่องอื่นก็ไม่ค่อยบ่น
เรื่องอื่นก็บ่นแต่จะน้อยมากค่ะ
เมื่อเทียบกับเรื่องเรียนแล้วเรื่องเรียนนี่บ่นมากที่สุดละ
ค่ะ ก็จะบ่นเยอะค่ะ
จริงๆจริงๆไม่ผิดครับถ้าจะตอบคำถามแม่ลูกนัดตรงๆก็คือว่า เราก็บ่นได้ บ้างเราพูดได้บ้างแต่ก็แค่พูดให้สั้นๆแล้วก็อย่าถี่อย่าต่อเนื่อง
อือหือ
ทำ 3อย่างนี้ครับพูดได้บ้างพูดสั้นๆอย่าต่อเนื่อง
อือหือ
ทำ3 ประเด็นนี้ลูกจะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อโอเคแม่พูดด้วยความห่วงใย
ค่ะ
แล้วรูปแบบของการพูดเนี่ยแน่นอนคุณก็พูดได้ดีอยู่แล้วนั่นก็คือเนี่ย ทำไมไม่เข้าเรียนล่ะเป็นห่วงนะเดี๋ยวผลการเรียนจะไม่ดีเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องคุณต้องจบอยู่แค่นี้
เขาบอกว่า
คุณต้องอย่าพูดเยอะเกินไปกว่านี้ และแน่นอนเมื่อคุณพูดเสร็จปุ๊บคุณต้องพร้อมที่จะฟังลูกชายคุณบ่นบ้าง ซึ่งในความเป็นจริงก็คือลูกจะบ่นคุณกลับ
อืม
แต่ปัญหาของพ่อแม่ส่วนใหญ่คือ เราอยากจะบ่นเราพร้อมบ่นแต่เราไม่พร้อมฟังลูกบ่น สังเกตไหมลูกก็จะบ่นเรากลับว่าม้าจะบ่นทำไมเนี่ยม้าผมดูแลตัวเองได้เนี่ยผมตื่นขึ้นมาสอบได้ผมจะนอนดึกแค่ไหนผมก็สอบได้ผมคะแนนผมก็ผ่านไปได้เขาจะมีเรื่องราวที่บ่นถูกไหม
อืม เขา ใช่ใช่เขาจะเถียงคำนี้
เราก็แค่ฟัง ใช่ แล้วเราก็แค่ฟังแล้ววันไหนเกิดขึ้นอีกเราก็เอ้ยเมื่อวานเพิ่งบ่นไปเว้ยวันนี้ก็อย่าบ่นเพิ่ม เราก็เก็บไว้ก่อนผ่านไป 3วันค่อยพูดอีกรอบ
อืม อืม
ผ่านไป5วันค่อยพูดอีกบ่นไป1วันผ่านไป7วันค่อยพูดอีกทำอย่างเงี้ยให้มันห่างๆกันไปเรื่อยๆ
อ๋อ
การพูดของเรามันก็จะพูดได้ครับไม่ใช่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการพูดเราเป็นแม่เรามีสิทธิ์พูดแต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่าบอกกับบ่นมันคือเส้นบางๆระหว่างกันจริงๆนะ
อืม
และตัวอย่างที่แม่ลูกนัดพูดตะกี้มันก็ไม่ได้บอก
อืม
มันเป็นการบ่นจริงๆ
อืม
อย่างแรกเราต้องยอมรับก่อนว่าเราบ่นจริงๆเราไม่ได้บอก เราก็แค่เปลี่ยนจากเวอร์ชั่นบ่นเป็นเวอร์ชั่นบอกครับแม่ลูกนัดเท่านั้นเองก็คือสั้น อย่าต่อเนื่องอย่าติดกันหลายๆวัน บ่นวันนี้แล้วใช่ไหมแม่ลูกนัดเว้นไว้อีก5วันค่อยพูด
อืม
ลูกแม่นัดอายุ19นะครับขออภัยครับ19นี่ตอนนี้อยู่ชั้นไหนอะ
19 ค่ะ จบตอนนี้เพิ่งจบม.6 ค่ะ
โอ้กำลังจะต่อปริญญาตรีปี 1
ก็ ใช่ค่ะ
แม่ลูกนัด
ก็เลยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อซึ่งเราต้องเคี่ยวเข็นไงคะ
แม่ลูก
อ่า
อยากให้เขาได้เกรดซึ่งจบออกมาแล้วเกรดให้มันดูดีในการไปต่อที่อื่น
อ่า อ่า
นี่คือสิ่งที่แม่ลูกนัดอาจจะเข้าใจผิดครับมันเป็นความเชื่อผิดๆที่อาจจะลังไว้ให้ทำให้เรา
ในยุคคนแก่
อืม
ไม่หรอกไม่เป็นไรยุคไหนก็ยังมีความเชื่อนี้อยู่ไม่เป็นไรนะแม่คือเราอาจจะยังเชื่อผิดๆอยู่ว่า
อืมอืม
ตอนนี้มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็โฟกัสกับเรื่องเรียนของลูก
อืม
จริงๆแล้ว วัยเนี้ย19ปีเราควรโฟกัสให้เขารับผิดชอบชีวิตตัวเองโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวครับ
ค่ะ
คำถามก็คือถ้าคุณยังต้องคอยบอกคอยปลุกคอย เฮ้ย ให้เขาขึ้นมาตั้งใจกับการทำอะไรบางอย่าง
อ่า
แล้วต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆคำถามคือคุณจะต้องทำจนเขาอายุเท่าไหร่ครับ
เลี้ยงลูกไม่โต
ใช่
อืม
แล้วมันจะไปสอดคล้องกับประเด็นตะกี้นี้ที่ผมได้ฟังแม่ลูกนัดตอนแรกนะที่แม่มีทัศนคติที่ว่าเนี่ยเรื่องเรียนมันเป็นเรื่องเดียวที่ยูต้องทำมาตอนนี้ยูแทบจะไม่ต้องทำเรื่องอื่นในชีวิตเลย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเลี้ยงลูกที่ผิดอีกเหมือนกัน ด้วยวัยขนาดนี้ลูกคุณไม่ควรเรียนอย่างเดียวครับ
อืม
จริงๆเพราะวัยนี้มันคือวัยแห่งการที่จะต้องไปทำอย่างอื่นครับ
เขาไม่ทำไง
เพราะเราทำให้ไง ถูกปะ การที่วัยรุ่นไทยไม่ทำมีแค่2ประเด็นครับผมเจอวัยรุ่นมาหลายหมื่นคนแล้ว1ประเด็นแรกก็คือ มีคนทำให้ ถ้าตรงข้อแรกก็ไม่ต้องฟังข้อ2แล้ว
อืม
อ่ะ1มีคนทำให้ไงเพราะเขารู้ว่ามีคนเก่งอยู่ในบ้าน เขาผัดวันประกันพรุ่งเขาเดี๋ยวไปได้สักพักอ่ะเขาอดทนได้มากกว่าคนในบ้านอ่ะคนในบ้านอดทนไม่พอลงไปทำให้
อืม ใช่เพราะอย่างเรื่องส่วนตัวเขาอะก็คือเขาไม่ทำไงให้เขาทำเขาก็ไม่ทำไม่ทำเราก็ต้องทำเ
อืม
ใช่
พราะเราทนเห็นไม่ได้
อืม
ใช่แล้วก็มันเลยมีคำหนึ่งที่ผมคิดได้ตลอดระยะเวลา15ปีที่เป็นที่ปรึกษาผมค้นพบว่า พ่อแม่ไทยอ่ะ ความอดทนจะลดลงเมื่อลูกอายุมากขึ้น เอาลองสังเกตดีๆเวลาลูกเราอายุมากขึ้นนะครับจาก15 16 17 18ความอดทนที่จะรอเราจะลดลง แทนที่จริงๆความอดทนเราต้องมากขึ้นตามอายุด้วยนะ
อืม
ตามอายุของลูกอย่างเงี้ยแต่ความอดทนเราจะสวนทางฮะโหมันไม่ทำสักที
อืม
ทำเองซะ
เราทนไม่ไหวอะเนี่ยมันเราก็ลงไปทำพอเราลงไปทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าเป็นปีอะครับมันจะสร้างลักษณะนิสัยของการไม่มีความรับผิดชอบให้กับลูก
โค้ชก็เลยบอกว่าลูกแม่ไม่มีความรับผิดชอบแล้วล่ะครับ
ไม่ใช่
เข้าใจมัน
ไม่ใช่
<laughs> แต่มันก็จริงแต่มันก็เรื่องจริง
ก็เรื่องจริง <laughs> มันก็เรื่องจริงเออ
วันนี้เรายอมรับแล้วว่าเรื่องจริง
มันเรื่องจริงค่ะมันเรื่องจริงเพราะว่าหนึ่ง
ที่โค้ชพูดมาตรงหมด
เป๊ะ <laughs> ไม่รู้จะไปคำไหนเลยเถียงไม่ออกเลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย เออ
จริงๆสัมผัสได้อย่างหนึ่งพี่แจ๊คว่าแม่ลูกนัดเป็นคุณแม่ที่จริงใจแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยใช้ความสัมพันธ์นำทางตลอดเวลาผมเลยกล้าที่จะ
อืม
พูดกับแม่ลูกนัดตรงๆเลยว่าเอ้ยแม่ลูกอายุ18 19แล้วอ่ะสิ่งตอนนี้ที่ต้องเป็น first priority แรกหรือเป
อืม็
นเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องแรกๆที่คุณต้องให้ความสำคัญน่ะ
ที่ควรจะต้องอืม
มันจะต้องไม่ใช่เรื่องเรียนแล้วครับ
อืม
มันอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ให้เขาอ่ะโตไปแล้วรับผิดชอบตัวเองได้ให้เขาสามารถดูแลตัวเองได้มันต้องเป็นการที่แบบเราถอยออกมาโดยที่เขาต้องใช้ชีวิตได้โดยไม่มีเราแล้วฮะเพราะเราต้องการผู้ใหญ่ที่
อืม
อืม
โตรับผิดชอบตัวเองได้ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่โตแต่ตัวแต่ยังมาแบมือขอตังค์หรือยังคงมา ทำตัว แบบไม่รับผิดชอบตัวเองได้อยู่เราต้องการคนแบบนั้น
อืม อืม
ใช่ไหม
ห่วงไงความพอตอนแรกๆตอนเขาเด็กอ่ะเราก็ไม่ได้ห่วงเขามากเหมือนตอนเขาโต
ใช่
อืม
พอเขาโตอ่ะเราจะยิ่งห่วงมาก
อืม
อืม
มันก็กลายเป็นว่าไปประคบประหงมเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนเป็นเด็กตอนเป็นวัยรุ่นแม่ลูกนัดโตมาแบบไหนโตกับการที่ต้องดูแลตัวเอง รับผิดชอบตัวเองไหม
ไม่ค่ะมีคนดูแลตลอดมีพี่เลี้ยงดูแลมาตลอดแต่เราก็ยังเป็นอย่างนี้ได้ไง
ไม่เหรอ เห็นความเกี่ยวเนื่องกันหรือยัง
อืม
จากการที่เราโตแบบนั้น
อือหือ
แล้วมีอยู่ประโยคนึงที่แม่ลูกนัดเคยพูดตะกี้ว่าเราพยายามเลี้ยงลูกแบบที่เราเป็น
อ่าฮะ
เราพยายามเลี้ยงลูกแบบที่เราเป็นมา มันเห็นความเกี่ยวเนื่องกันยัง
อืม
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราก็ถูกเลี้ยงมาแบบนั้นเราก็เลยไม่ได้เห็นผลลัพธ์หรือผลกระทบผลเสียของมันแต่บังเอิญอันนี้คนละยุคกันแล้ว
ใช่ค่ะ
พอมันคนละยุคแต่ใช้วิธีการเดียวกันเนี้ยมันอาจจะได้ผลไม่เหมือนกันก็ได้ครับแม่ลูกนัด
อืม แต่จริงๆมันมีองค์ประกอบนะฮะ
ใช่
ผมเข้าใจโค้ชนะฮะจริงๆมันมีองค์ประกอบในชีวิตแม่ลูกนัดอีกเยอะที่ทำให้แม่ลูกนัดหล่อหลอมจนมาเป็นคนที่แม่ลูกนัดรู้สึกว่าเออฉันโอเคกับตัวเองนะว่าฉันรับผิดชอบอะไรได้ทำไมฉันโตมาในเวลานั้นแต่มันมีระหว่างทาง
ใช่
อืม
ลูกนัด ผมว่ามีระหว่างทางยังมีอีกเยอะที่เรามีเวลา20นาทีแล้วคุยกันไม่หมด
มาก ค่ะ
ใช่
อืมนะฮะ
หรืออย่างมากนะบางบ้านก็คือถูกเลี้ยงดูมาโดยการที่แบบ perfect อะทุกอย่างดีหมดเลยแทบไม่ต้องทำอะไรในบ้านแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เขาได้มาจากในบ้านนั้นด้วยก็คือ พ่อแม่เขาให้สิทธิ์ในการคิดเต็มที่เลยเขาเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่ให้เขาคิดให้ทำได้เต็มที่เลยเขามีอิสระมี
อืม อืม
freedom ทางความคิดอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เขาโตมาเป็นพ่อแม่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้แล้วเขาก็บังเอิญไปเผลอจับเพียงไม่ครบทุกส่วนอะจับบางส่วนมาเลยทำให้เลี้ยงลูกแบบสบายไป
อืม อืม
อืมสบายแต่สบายจริงลูก
นะครับเลี้ยงลูกสบายไป
อืม
สบายจริงไม่เคยไปบังคับลูกลูกอยากเรียนอะไรเรียนลูกอยากทำอะไรให้ทำให้ลอง
ซึ่ง
อืม
อะไรอย่าง
พี่ลูกนัท
อันนั้นน่ะดี
เติบโตมากับสิ่งเหล่านี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อิสระทางความคิด
อาคือ
เออ
นี่ไง
เราเลี้ยงลูกแบบไม่ใช่ว่าคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องเรียนอันนี้คุณต้องเป็นอันนี้ให้ฉันอะไรเงี้ยไม่
อืม อืม
จะไม่ใส่อะไรเข้าไปในหัวลูกเลยว่าลูกจะต้องเป็นอะไรตัวแทนที่ฉันอยากจะได้
อืม อืม
อ่า
ฉะนั้น
อันนั้นน่ะดีถือคือแม่ลูกนัดอะดีแล้วบังเอิญลูกชายแม่ตอนนี้อายุ19ก็เป็นผลจากการเลี้ยงของคุณไงคือเขาก็มีอิสระทางความคิดเขาก็อยากจะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
ฮะ
อืม
มันก็ตรงตามที่คุณอยากเลี้ยงนะครบทุกอย่างแต่บังเอิญตอนนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันอิสระมากไปแล้วมันไม่ลุกขึ้นมาเรียน
อืม
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
อืมอืม
มันอิสระมากไปแล้ว
เออ
อืมอืม
เออ
ไม่คือเขาคิดแค่ว่าเขาไม่เรียนแต่เขาทำข้อสอบได้
อ๋อ
อืม
อ่า
ซึ่ง
เอาเขาเคยพูดอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเรื่องหนึ่งเขาบอก
เด็ก พี่แจ็คเด็กส่วนใหญ่อ่ะ
เออ
มันจะพูดอย่างนี้แหละแล้วที่น่าตกใจคืออะไรป่ะส่วนใหญ่ก็ทำข้อสอบได้
เออ อืม
ทำได้จริง
จริงๆไง
เออเออ
เออ
เออ
แล้วคราวนี้ถ้าพูดกันตรงๆด้วยหลักเหตุผล
ๆเออ
ครับ
ในเมื่อมันก็ทำได้จริงๆอ่ะแต่เราก็ยังเป็นห่วงไง
ก็
อืม
เพราะเราเป็นห่วงเพราะอะไรเพราะเราอยากให้มันเป็นไปในเวที่เราต้องการ
ใช่
อืมนะฮะอ่ะพี่ลูกนัทนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงอีก6นาที
เพิ่งข้อแรก
แต่เป็นข้อแรกที่ผมว่าเป็นข้อใหญ่ ในชีวิตที่เกิดขึ้นกับตัวลูกเนาะนะฮะยังมีปัญหาอื่นอีกที่สามารถจะปรึกษาโค้ชได้เชิญครับ
ค่ะ อ่ะ อ่ะ ลูกสาวคนที่คนเล็กนะคะอายุ15คือไอ้ตัวเนี้ยเรียนดี
ครับ อืม
แต่ ติดเกม ตอนเนี้ยติดเกมมาก
อืม อืม
ปิดเทอมเนี่ยอยู่ยันเช้า
อืม
บางทีอยู่7-8 โมงเช้าใส่เต็ม
ใส่เต็มใส่เต็ม อืม
เล่นเกมทั้งวันทั้งคืน
อืม
อะแต่การเรียนเป๊ะ
นั่นน่ะ
อ่ะเข้าเรียนทันถ้าสมมุติเป็นช่วงเรียนนะเข้าเรียนชั้นเรียนทุกวิชา
โค้ช ว้า ว้า
ติด1 ใน 10ของ top อะไรอย่างเงี้ยอะ
ตอนนี้เป็นห่วงอะไรครับ
เป็นห่วงอะไรห่วงเรื่องติดเกม
อืม
มาก
อืม
อืม น่าสนใจ
อืม
แม่ลูกนัดเขาเล่นเกมอะไรอ่ะ
ROV อะไรก็ไม่รู้ค่ะแม่ก็ไม่เคยเล่นเกมกับ
อ๋อ
อืม
เขาว่าไอ้พวกนี้รู้แต่ต่อสู้
อืม
อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า
แม่ลูกนัดมีทัศนคติยังไงกับเกมในปัจจุบัน
เกมก็สามมันไม่ได้ว่าคนเล่นเกมนะ
อืม
อยากคุณอยากเล่นเล่นคือเล่นเขาเล่นกันทั้งคู่ทั้งพี่ทั้งน้องแต่ไอตัวน้องเนี่ย เล่นยันหว่าง
อืม เล่นไม่นอนเหรอเล่นไม่นอนเลย
คือมันเล่นมากไปอะเนาะ
มาก
มัน
เออ
ไม่หลับไม่นอนเราก็ห่วงเรื่องเขาจะโตยังไงจะเป็นช่วงวัยเจริญเติบโตความสูงไหมอะไรไหมจะมี
เล่นมากไป
อ่า
ปัญหาไหม
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพอ่
อ่า
เราเล่นได้แหละเล่น
แล้วเขา
า
ได้
เป็นหอบหืดด้วย
อ่า อ่า
สิ่งที่ต้องบอกแม่ลูกนัดมี2ข้อครับข้อแรกก็คือ อันนี้ดีมากเลยที่แม่ไม่ได้มีอคติกับเกม คืออันนี้คุณทำได้ดีมากๆแล้วคุณเป็นพ่อแม่ส่วนน้อยในเมืองไทยนะ มีเพียง 10% ที่ไม่อคติกับเกมหรือเครื่องมือสื่อสารหรือโลกออนไลน์คุณทำได้ดีมากข้อแรกคุณผ่านแล้วบันไดขั้นแรกบันไดขั้นที่2ถ้าขั้นแรกผ่านขั้นที่2จะทำง่ายขึ้นก็คือคำแนะนำก็คือว่า หลังจากนี้ให้แม่กลับไปหาโอกาสคุยเรื่องเกมกับลูกหรือไม่ทำให้ได้ถ้าดีที่สุดหาเวลาเล่นเกมกับลูกบ้างครับ
อืมเอาแล้
เอาจริงๆเขาเล่นอยู่ข้างๆเรานะ
ว อ่
ว้
เขา
า
าว
ไม่ ได้คือ ลูกเนี่ยจะเป็นอะไรที่อยู่ใกล้จะนอนด้วยกันกอดกัน
ก็เพราะแม่ลูกนัดอิสระเขาไง
กอดกันหอมกันจูบกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติเล่นเกมก็นั่งเล่นนั่งนั่งคุยนั่งพูดกันเสียงก็เข้าหูเราแล้วก็เออ
ถูกไหม เออ เออ ครับครับครับ
ไม่ได้เราไม่ได้ว่าเลย
ครับ
ดีแล้วที่ไม่ได้ว่าคุณทำถูกแล้วอย่างที่ผมบอกคุณผ่านเลเวลที่1มาแล้วแต่เลเวลที่2ที่คุณยังไม่ได้ทำเพราะคุณไม่ได้เห็นผลของมันว่าทำไมจะต้องทำด้วยเหรอเลเวลที่2ก็คือการเขานั่งเล่นอยู่ข้างเนี่ยแทนที่จะปล่อยให้เขานั่งเล่นข้างไปอย่างเดียว
จอยกันซะเลย
หาโอกาสคุยเรื่องเกมของเขาบ้างอ๋อเนี่ยหนูเล่นสายอะไรอะสายแท้งเหรอเราจะพูดคำในเกมอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อ
เออต้องหาข้อมูลหน่อย
ต้อง
เราหาข้อมูลนะ
ไปฝึก
<laughs> เออ
แต่อย่างน้อยคุณรู้ชื่อเกมแล้วไงคุณ search Google
<laughs> อ่า
มันก็รู้แล้วว่าอ๋อหนูเล่นสาย support เหรอหนูเล่นสาย carry เหรอเฮ้ย carry ตัวไหนที่หนูเล่นเป็นประจำอ่ะเนี่ยคุณหาเรื่องคุยเรื่องเกมกับเขาบ่อยๆนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่2ถ้าคุณทำได้มีเวลาแล้วคุณ
อืม
expert หน่อยคุณเล่นเกมกับเขาบ้างนานๆทีสัปดาห์ละครั้งครั้งละ5นาทีครั้งละ1ตาเล่นแค่นั้นจบเลเวล2เนี่ยเป็นเลเวลที่หลายคนส่วนใหญ่คาดไม่ถึงและไม่เคยทำแต่จริงๆมันคือ shortcut ครับมันคือทางลัดที่จะทำให้เด็กวัยรุ่นน่ะลดอัตราการเล่นเกมได้มากขึ้น
ผมเดี๋ยวแม่ติดเอง
ปรากฏว่าลูกอยากเล่นและลูกอยากเลิกแล้วแต่แม่บอกเฮ้ยอีกเกมดิวะอีก
ลูก อย่าเพิ่ง ไม่มีเพื่อน
แม่ข่าวกลายเป็นว่าเราจะมาปัญหาใหม่รอบสัปดาห์หน้าคือแม่ลูกนัดเล่นยันหว่าง
แก้ปัญหาแก้ปัญหาให้แม่
ไม่ไม่ลูกอย่าเพิ่งนอน
เอออย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่ง
ใช่
อย่าเพิ่ง
นอน
คราวนี้ลูกสาวจะมาแทนบอกว่าแม่ติด
ครับ
นอน
เกมมากเลยค่ะเล่นยันหว่างเลย
แม่พอ
เอ้ยไม่รู้แม่รู้นะแต่อันนี้จริงๆนะมันมีผลทางจิตวิทยาซึ่งเรายังไม่สามารถอธิบายทั้งหมดได้
เออ ครับ
ในเวลาอันสั้นแค่นี้แต่การที่คุณคุยเรื่องเกมกับลูก
ครับโค้ช
คุณเล่นกับลูกบ้างแตะบ้างนิดหน่อยเนี่ย
อืม
ไม่ต้องเยอะเอาตามที่ เราไหวนะครับ
ค่ะ
มันจะช่วยให้เขาอะลดอัตราชั่วโมงการเล่นเกมมากขึ้นเมื่อคุณทำได้ต่อเนื่องนะ
ต้องลอง
อืมงั้นเดี๋ยว
ลองดูเพราะอะไรคุณเพราะคุณผ่านข้อแรกแล้วข้อแรกเลยคุณไม่ได้แอนตี้เกม
โหลดเลย
ใช่
อือหือ
คุณไม่ได้ต้องการให้ลูกแบบลบเกมออกจากชีวิตคุณให้ลูกเล่นได้แต่
ใช่ แล้วให้เล่นข้างๆเลยโดยที่แบบลูกไม่รู้สึกอะไรแบบ
ใช่แต่ให้เล่นแบบรู้เวลาให้เล่นแบบดูแลตัวเองพอดีอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากได้แค่นี้
อืมอยากได้แค่นี้ อืมอืม
คุณไปเลเวล2ได้เลยคุณเหนือกว่าคนอื่นคุณนำหน้าคนอื่นแล้ว
อืม อืมอืม
ข้อเนี้ย เนาะ
ดังนั้นโอเคนะข้อนี้นะลองดูลองดูยังมีคำถามอื่นอีกไหมมีหนึ่งนาทีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ เรื่องเที่ยวกลางคืนค่ะ
เอา
ว้าวคนไหน
ทั้งคู่
อ่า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 
<laughs> อยากเที่ยวอ่ะแม่พาไปเที่ยวข้าวสาร
อ่าอ่า
อ่ะพาไปเองนะคะก็ไปกับลูก
ครับครับ อืมอืม
แต่ทีเนี้ย คือบางทีเนี่ยพอเด็กเริ่มเที่ยวทีนี้ก็อยากจะเที่ยวเอง
ครับ อ่า
จะทำยังไง คือความที่เราเป็นแม่แล้วสมัยเด็กๆเราอยากเที่ยวนัดไปกับแม่
อืม
แม่พาไปเที่ยว
ครับครับ
เราก็เลยไปกับลูกเหมือนที่แม่เคยพาเราไปแล้วก็ไปกันก็ไปสนุกกันแต่ทีเนี้ยเกิดวันหนึ่งที่เขาติดอยากเที่ยว
ครับครับ อยากจะอธิบายกับเขายังไงที่ให้รู้สึกว่า
จะพูดยังไงว่าเอ้ยมันต้องมี
อธิบายยังไงดีครับโค้ชครับ
จริงๆคำถามข้อนี้แม่ไม่ต้องมาถามผมจริงๆแม่ก็อธิบายกับเขาอยู่แล้วไม่ใช่หรอหมายถึงว่าแม่ก็พยายามสื่อสารกับลูกสองคนอยู่แล้วว่าเอ้ยเป็นห่วงนะดูแลตัวเอง
อืม ครับ
แม่ก็พยายามสื่อสารเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วบ้างใช่ไหมแต่เขาก็จะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป
แต่มัน ก็ อ่า กลายเป็นพอพูดมากก็บ่น ไปเที่ยวบางทีเขาไปกันพี่น้องไอ้พี่น้องลูกพี่ลูกน้องไปกันเป็นกลุ่มกันแหละแต่ว่าเราก็ห่วงเราก็จะโทรตามแต่ถ้าไปกับเราเนี่ยกลับตีสามตีสี่เราไม่เป็นไร
อืม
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 แต่พอไปกันเองเนี่ย
อยากให้กลับเร็วกว่าเดิม
เราก็จะ เราก็จะห่วงไง
อืมอืม
ภายใต้เวลาที่หมดลงแล้วนะแม่ลูกนัดผมบอกสั้นๆการพูดได้เหมือนเดิมนะ
ครับ อืม
ถ้ามันเพิ่มความไว้วางใจในตัวลูกเข้าไป
อืม
ฟังดีๆนะ
อืม
ปัญหาก็คือวัยรุ่นน่ะเขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่ไว้ใจ
อืม
คุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาไปกันเองแล้วเขาจะอยู่รอดปลอดภัย
อืม อืม
อืม
ถ้าถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์จริงๆก็ไม่ได้เชื่อมั่นขนาดนั้นถูกปะล่ะ
ก็ห่วงอ่ะเวลาขับรถกลับไง
ก็ห่วงอ่ะ ก็ห่วงอ่ะแต่ไปกับเราไม่ห่วงไง
อ่า
อืม อืม
ไปกับเรามันมีความไว้ใจเพราะเราไว้ใจตัวเองไง
อืม อืม
อ่า
แต่พอลูกไปกันเองมันมีความไม่เชื่อใจมันมีความไม่ไว้ใจคุณไปเพิ่มตรงนี้
อืม
ไว้ใจลูกทัชลูก
อืม
แล้วคุณพูดเหมือนเดิมเลย
อืม
ลูกจะรู้สึกไม่เหมือนเดิม
อ่ะลองดูนะฮะวันนี้ขอบคุณแม่ลูกนัดครับขอบคุณครับขอบคุณโค้ชกบคร
ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณค่ะโค้ ช
ขอบคุณคัรับ
บ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาปรึกษาโค้ชเพราะว่าความที่เราเป็นแม่แล้วเราอาจจะไม่เข้าใจลูกในบางจุดพอวันนี้พอโค้ชบอกว่าเราควรจะเป็นยังไงเราก็ได้ความคิดว่าเราก็ควรจะต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมันไม่มีใครสอนไม่มีใครบอกเราไม่มีใครมาแนะว่าควรจะทำยังไงกับชีวิตมันพอมาเจอตรงนี้ปั๊บมันก็เป็นอะไรที่ว่าเหมือนกุญแจปลดล็อก ก็จะลองทำดูค่ะเพราะว่ามันก็ทำให้เรากับลูกได้เข้ากันมากขึ้น
เป็นคุณแม่ท่านหนึ่งที่เข้าใจวัยรุ่น แล้วก็เลี้ยงลูกมาด้วย ความอิสระให้ลูกมีอิสระทางความคิดนะครับ แล้วก็ถือว่าเลี้ยงลูกมาได้ดีมากๆท่านหนึ่งเลย สิ่งที่ต้องเพิ่มจากครอบครัวที่เลี้ยงลูกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจในตัวลูก เรื่องของการเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถดูแลตัวเองได้ เพิ่มในเรื่องของการให้เขารับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่มากขึ้นครับ แล้วก็แน่นอนมันก็จะได้รับผลสำเร็จที่ คุณไม่คาดคิดเลย